ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกุโกะนะคะ
โอ้โห
มาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วบ่
ฮะ
รู้ว่า ถ้ารู้ว่าจะออกมานะ ให้เอามาส่งแล้ว
เออ
อ๋อ
ไม่ได้มาก็จะไม่ไปก็ ไม่ได้มาไม่มีรถเนาะ
<laughs>
เออ
โอ้วันนี้นะคะลมอะไรหอบไม่ออกมาถึงนี่
เออ
อ้าวก็บอกว่าเพื่อนๆมาเต็มตึ้งอยู่นี่เด้
โอ้
เพื่อนเพื่อนเต็มเลยเหรอ
เพื่อนเพื่อนเต็มอ่ะพี่แดง
โอ้โห เต็มได้ยังไงเนี่ย
เต็มเลย
ช่างตามพอลี่ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวพอลลี่ก็มาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เห็นบอกว่ามาจองขี้วัวกันบอก
ฮะ
แมน
ขี้ควาย
โอ้ปีนี้
จะจะจองกี่กระสอบ
ปีนี้เล่นขี้ทั้งปี
โอ้โห
มาเดี๋ยวถ่ายด้วย
โอ้ขออนุญาตนะคะ อาจจะพูดไม่เพราะแต่ภาษาบ้านเราคือขี้วัวขี้ควาย
ขี้ควาย แต่ไปดูสิกองขี้ควายน่ะ
โอ้ไปดูเลย
บอกจะดูมาแล้วบอก
คนขี้เกียจคนขี้เกียจไปทำแล้ว
เพื่อนตักเองบอก
เออนี่แหละกองในมาริโอตัก
อ่ะไปไป
โอ้
ให้
ไปดู
โหนี่
ไปไปดู
ก็ไป
ไปดู
โอ้โห
ไปดูขี้ควาย
โอ้
เธอก็อยาก
กัน
ก็จะถามพอดีเลยมาเจอพอดีของใครกระท่อมนะของใคร
ได้เหรอ ฮะเอา เอา
ตรงไหน
นี่นะนี่นี่
เฮ้ย
ใกล้ๆนี่เหรอ
ของพี่บอก
อันไหนอ่ะ
นี่ใกล้ๆที่มันพังมันผุนี่
ไอของ
มันนี่
พอลลี่เขา
อืมนึกว่าของพี่
ทำไมเธอจะไปซ่อมแซมมาเหรอ
ก็จะจะไปซ่อมหลังคามันเอา
อ๋อ
อืม
มันไม่ใช่มันผุมันทั้งทั้งไม่หลังคาเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยว ไม่ค่อยจะขา
ซ่อมได้
เอาขามันไปเดี๋ยวค่อยทำมาไผ่ค่อยมี
โอ้
เออเข้าใจเออ
อะ ไปกัน อือหือแม่อ้อมก็สนใจเหรอ
ก็ก็มาดูเพื่อนๆเอาก็ย่านได้ลื่นนี่
สวัสดีค่ะคลิปนี้
อ๋อ
แล้ว
ก็อยู่กับ
ค่อยๆบอกว่างี้
กอกนะคะ
เดี๋ยวให้ช่างตั้มไปจัดอยู่ที่นู่นมาให้เลย
ตัดอยู่ที่ไหน
ไม่ที่นู่นแหละ
บอก
เพราะว่าเพราะถ้าเราสั่งกันเยอะมันก็ก็ไม่พอไง
ยังไง เดี๋ยวเราก็เจอช่างตั้ม
โอ้ไม่เป็นไรจะเอาซะโอ้
แดงช่างก็จะมาเหรอ
ย
ดูควายด้วย
เปิดควายเงินล้านแล้วมานี่
โธ่เศรษฐีเงินล้านได้เฮ้ย
อ่าเอามาใหม่บ่ช่างตั้มอันนี้นะตัวเก้าเจ้าบอกอันนี้กะคืองามแท้โอ้ยแข้งขาใหญ่
เฮ้ยเขาเลี้ยงดีได แล้วมันเลยอ้วนเลยนะควายเขาล่ะ
อันไหนแม่เขานะอันนี้บ่แม่นะ แม่นี่บ่ช่างตั้ม
เฮ้ย ควายหรือควาย
ฮะ
ควายควายหรือควายบ่ได้กินอันหญ้ากินข้าวโพดน่ะ โอ้โห
ก็ตัวใหญ่เถอะนะเฮ้ยแม่พี่
เดี๋ยวพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
อันนั้นเด้ลูกมันบอกมาใหม่บ่นั่นน่ะ
โอ้ช่างตั้มเจ้าของธุรกิจ
เออ
หลักล้านนะคะ
วันนี้เราบุก
บุก
บุก
ตื่นตาตื่นใจและตัวใหญ่มากเลยนะ
บุกเท่าแก่สวนยาง
อ๋อตัวใหญ่ไหม
นี่
ข้าวโพดเหรอ
เออ นี่มันกำลังจะท้องกันอีกแล้วนะเนี่ย
ที่มันอยู่ในกระสอบเหรอ
แมนเอาควายยังว่านี่ ทีแรกนะค่อยมองเห็นข้าวโพดนั่นแหละกองเจนเทิน
โอ้มันจะขวดเลยนะ
ค่อยก็เลยนึกว่าขี้ควายเขาเลยบอกเฮ้ยพอลลี่ เจ้าตักขายเหรออันนั้น
อันไหนข้าวโพดน่ะ
หืม
อันนั่นแหละ
ฮะ
อะไร
กากข้าวโพดนั่นแหละ
นึกว่าขี้ขี้ควาย
อ่า
เขาก็เลยว่าเอ้ยเจ้าเจ้าขายอยู่บ่แบ่งให้แหน่เขาก็ว่า
อืม
มันบ่แม่นขี้ควายนั่นน่ะเพิ่นว่ากากข้าวโพดค่อยมาหาควายว่าซั่น
อืม
อืม
ลำมันนะทั้งทั้ง
ลำมันกับอันนั้นมันแล้วเนาะ
ฟักทั้งฟักทั้งลำ
อืม ทั้งลำทั้งฝักนะคะ
โกนะคะลูกเอ้ยขาดแอดเป็นนะเฮ้ยงานนี้น่ะ
มันก็เลยอ้วน เฮ้โอ้ยถ้ามันรู้ว่าเรามารวมตัวที่นี่มันก็มาแล้วนะ
ฮะ
เนาะ
เขาไม่มาเขา
เขาโทรไปหาข้อยอยู่
เขาไม่มา
เหรอ
เขาไปไหน
เขาอยู่บ้านนี่แหละ
ว่า
เหรอ
เขาปิดวาจา
โอ
อ๋อเขาปิดว่า เขาเก็บเนื้อเก็บตัว
้
อืม
ปาดใหญ่มากเลยควายนี่นะ
อ๋อ อืม อ้วนเลยเนาะเนาะ
อ้วนด้วยนะ
อ้วน
แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะ
ควายตัวนี้มันปีนี้บ่นี่ลูกมันนี่ตัวนี้นี่
งาม
โน่นไอ้บิ๊กบัฟน่ะโน่น
โอ้บิ๊กบับบ่
บัก
นายบิ๊กบับ
อืม
นั่นไง
โอ้
อยู่ทาง
ขดยาวๆ
ไปเบิ่งดู
นั่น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 อยู่
ไง
ไปเบิ่งดูดู
ใกล้มาริโอนะ
บิ๊กบิ๊กบับบับ
อืม
อันนี้บอก
แม่มันหวง
นั่นแหละ
โอ้ยแม่มันเดี๋ยวเบิ่งเฮ้ย
นะบิ๊กบัฟน่ะ
ก็ได้
แม่มันหวง
อืม
ดูทำตาใส่พี่แดง
เหรอ
อ๋อบิ๊กบับอ่ะตัวเล็กนั่นเหรอ
เออลองจับนมมันสิ
เออเพิ่งจะเกิด
อ๋อมันโตไวมากเลยเนาะ
ไอ้นี่มาจากนั่นเหรอ
มันโป่งแล้วน่ะมันจะ
ต้องให้
มาจาก
คลอด
ป๋า
ภูพานเหรอ
ลูกอีก
ไปจับ
นะ
ต้องให้ป๋าไปจับ
เหรอมาริโอมาจากภูพานโอ้
ฮะ มันชื่ออะไรดักดำหรือเปล่า
โอ้ยพี่ก็ว่าไป
โอ้ย
เอาจริง อยากดำอยู่นู้นอยากดำยางอยู่นู้น
นั่นเขาว่าบ่ได้แม่นดากดำเด้
เอา
<laughs>
อ
เขาบอกว่าอยู่อีกตัวหนึ่ง ยางอยู่นู้นอยากด
สายเข้าดิ ก็ก็เครื่องนี้ถ้ามีคนโทรเข้ามันเด้งเลย ถ้าเป็นเครื่องนั้นไม่เด้ง
ก็จะออกมาก่อน
อืม
เดี๋ยวไปน้องพ่อมันไปกินน้ำปั่นแล้วบอก
เออเขาบอกว่าเขาจะเอาไปซื้อน้ำปั่นกันอยู่น่ะ อืมขาไปลูกค้าประจำเลยแหละ
ค้าประจำเลย
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปกินน้ำปั่น
โอ้โหทำไมมามาขายที่เดียวกันนะ
เออย้ายร้านมาขายที่เดียวกันบ่
เอออยู่ตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหขายของได้เสร็จสับ
อ่า
สมัยก่อนแมงเลิศเนาะ
อืมแมงแมงอืมแมงเลือดมันจะนั้นแต่มันจะเยอะเดี๋ยวช่วงหน้าฝน แมงเลือดน่ะแต่ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมี เฮบบ่ยามนี้
ได้บอก
ป้าก็เห็นเลย
ถ้าเข้าป่า
อืม
ว่าคนนี้จะมายังไงมาริโอไปรับแม่แม่
<laughs>
ไปรับแม่แม่ แม่จะเดินมาแล้วน่ะเอารถป้าไปรับก็ได้
แม่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ไปแล้วแม่ออฟ อืมนู่น ไปแล้ว ลูกค้าจะไปแล้ว พอจะไปสั่งออเดอร์แล้ว ขาประจำเลย
แล้วเขาขึ้นแล้วเหรอ
ยังเขาว่าจะไปซื้ออยู่
พวกไอ้นี่ไงพวกเด็กๆไง
อืม
เด็กก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปกิน
ได้ข่าวว่า นายเกินศักดิ์จะมาทำ
ใช่เดี๋ยวเรารอดู
เหรอมีข่าวดี
อืม แอดเอ็นโทรด่วน แจ้งข่าวดีแล้ว
เหรอ ไม่มีข่าวอย่างอื่นเลยเหรอ
ยังไม่บอก เราก็รอลุ้นไงไม่งั้นมันไม่เซอร์ไพรส์
ข่าวอย่างอื่น
เนาะ
โอ้ไม่เซอร์ไพรส์
ใช่อืมเดี๋ยวรอดูนะคะเอสเอ็นโทรแจ้งด่วนนะคะเซอร์ไพรส์เย็นนี้
มีกระซิบได้ไหมกระซิบได้ไหม
กระซิบแล้วนี่ไง
อ่ะคือบอกบอกไอ้นี่ไงบอกเป็น
ก็กระซิบแล้วนี่ไง
เป็นในในบ้างอักษรย่อไหม
มันในแล้วมันในแล้ว
อักษรย่อก็ไม่มีเหรอ
ก็มีข่าวดีก็แล้วกันโอเค พี่แดงก็เข้าไปด้วยกันดิ
เหรอ
เออนี่อยู่นี่ชนบ้านนี่
บ้านที่ไหน
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
อ๋อทำไมไปที่นี่อ่ะ
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
นึกว่าไปข้างในสำหลังนู่น
โอ้ยอยากจะไปทำไมบ้านสามหลังอ่ะ
ไปก็ ไปเลย
ฮะ
อยากจะไปทำไม
หรือว่าจะไปเขาให้ที่นู่น
ก็ไปเลย
เอ
ไป ไอ้กอไผ่
บ้านค่อยใกล้เขายังไม่อยากจะไปเลย
เนาะ
อืมก็แค่ผ่านนั่นแหละ
โอ้รู้ว่าไปที่นู่น
อืม โอ้นี่นะคะทุกคน
ก่อนเป็นไง
โอเค
เขาบอกว่าเขากินหญ้า
อืม โอ้ ใครว่าช่างตั้มบอกว่าเขาไม่ได้กินหญ้านะ อืมเขากินข้าวโพดสับนะ อืม เจ้า เจ้าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เออ แม่นเขาไม่กินหญ้านะ เออ ดูดูนะ ค่อยไม่ได้สะออนอะไรนะ ค่อยออกมาบ้านช่างใหญ่
ธุรกิจเจ้าเป็นยังไงบ้าง
แล้วแล้วแม่ออฟแก
อาถามธุรกิจแกที่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ธุรกิจบ้านเช่า
อ๋อ
เห็นแม่ออฟแกจะมาดูกระท่อมอยู่เมื่อเมื่อกี้แก
อ่ะพี่พี่จะให้เขาไหมล่ะของพี่
เนี่ยตรงเนี้ยไง
ของพี่น่ะ
เอาจะไปให้นั่นไงนี่ไงตรงเนี้ย
อ๋อ
เออเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ตรงเนี้ยเนี่ยที่แกจะเอา
อืม
คุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้ แล้วของพี่แดงอะธุรกิจเป็นไงบ้าง
ธุรกิจ รุ่งเรืองสุดๆแล้วตอนเนี้ย
นะ มีคนมาเช่าบ้างไหม
โอ้เพียบเลยอ่ะ
เต็มเลยทุกคืน
เขียวเช้าเลยกลางคืนอ่ะ
ใบไม้เหรอ
ทุกคืนเลยใช่ไหม
ใบยางเหรอ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ปอกแป๊กปอกแป๊กพวกหนูพวกแมว
โอ้โห
โอ้มากันให้เต็มทีเดียว
อืมมากันเพียบเลย
เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวก็มี
อืม
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เกิด
ก็มี เดี๋ยวก็เกิด
ว่างั้น น่าจะดับก่อนนะดูแล้ว
ค่อยบอกว่าบอกค่อยบอกแล้วไง อย่าดังเกินไป เดี๋ยวมันดับ
ดังเกินไปใช่ไหม
อืม โด่งดังดับน่ะเออ เออ เบนพูดประจำมาโด่งดังดับ
โด่ง ดัง
อืม
ดับ
ตอนนี้เขาก็รับอยู่นี่
โด่งดัง
ฮะ
เขาก็รับรองอยู่
อ๋อ
อืม
โอเค
เบน
อืม ไป
เขากำลัง เตรียมตัว
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรนะกงไฟ
เพราะว่าไม่ใช่หน้าหน่อไม้
อืม
อืม
อ๋อ มันไม่มีหน่อไม้ในกอไผ่ใช่ไหม โอ้
ไม่มีหน่อไม้ร้อยคนไม่ออฟ
ไม่มีจ้ะเพิ่งจะลดน้ำไป
<laughs> โอ้โหพูด
ถ้ารดน้ำนะมีเลยเนาะ
มี
ได้เห็นเห็นโหดน้ำน่ะ มันละป่งตลอด
แกงหน่อไม้
ได้หน่อไม้เจ้าก็ลดน้ำก็เกิดนะนี่
ไหน
นี่ตอนนี้นะ
ไม่โกะเหรอ
มันไม่ขึ้นไหน
มันไม่เหมือนหน่อไม้เลี้ยงน้องเลยเฮ้ย
มันไม่เหมือนหน่อไม้กิมซุงไหน
เลี้ยงน้องอ่ะ
อืม
ต้องเลี้ยง
ไม่มี
เขาไม่มี
น้อง
มันมีแต่หน่อไม้ไม่
ใช่ไหม ไม้หวกอ่ะนะ
ไม่ไม่หัวลวกอันนี้น่ะ
ไม่หวก เออ มันไม่ออก
มันออกตาม
ไม่ออกค่ะเลี้ยงน้อง
ค่อยค่อยน่ะเสียดายมากของค่อยน่ะมันไม่มีน้ำรด
ฤดูกาล
ถ้ามีน้ำรดได้กินทั้งปี
ค่ะ
อืม แต่ค่อยก็ไปเอาแหนงเอาอะไรมันนั่นแหละ
อันนี้นะรดจนน้ำไอ้นั่นก็ไม่ขึ้นได้
เออแมน ไม่ได้ไม่ได้หน่อไม้หวก หน่อไม้หวกมันไม่ออกหรอก
ออกตามฤดูกาล
อืมนี่ค่ะอ่ะ
มันหน่อไม้ไล่ได้ แม่ค่อยแม่มาจากภูมาปลูก
อ๋อเอาเอาพันธุ์มันมาจากภูเลยเหรอ
ใช่มันจะไปไหน
อืม จะไปไหนไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไม่ จะไปเอา ไอ้แตงโมมาหากินนะ
ไม่ โอ้เขามีแตงโมแตงโมแตงโม
ที่มอเตอร์ไซค์สบัน
แตงโมลูกโตๆแล้วหวานอ๋อจะได้กินแตงโมเลย
พูด
ปลาแดงจะเลี้ยงแตงโม
ปากเนาะพูดจริงจังนำเสนอขนาด
โอ้โห
เอา
เฮ้ยพูดพูดแบบนี้ไม่อยากจะให้กินเลยบ่
เร็วๆนะจะกลับก่อนแล้วนะนี่
โอ้โห เอา โอ้ยจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ขับเป็นหรือเปล่าพุ่งชนเจ้านั่นน่ะ
สักพักสักพัก ห่วยเคยขับแต่รถยนต์บ่ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน อือหือ